มานะ พี่โหอย่างโน้นอย่างนี้
โอ้ยเฮียแจแม่งรถติดตักเลยพี่
เออ
โทษทีครับพี่
ทั้งฝนตกน้ำท่วมบ้านผมน้ำท่วม
เดินมาโทษครับพี่ครับพูดถึงบอสเลย
อันนี้พูดถึงใครครับ
<laughs> ผมอะ Drunken Rider กินให้เด็กมันดู
ใครเอามันกลับ
ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้ไม่ได้ขับรถมา แท็กซี่แน่นอน
บ้านครับ
หวานเจี๊ยบ
สวัสดีครับ พวกเรา Drunken Rider นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน Every Single Day นะครับผม เป็นร้านเนื้อย่างนะฮะ บรรยากาศแคมปิ้งนะครับ ร้านจะอยู่ในโครงการมีเมฆมีนาอเวนิวนะฮะ อยู่ท้ายของโครงการเลย ที่จอดรถกว้างขวางเชียว บอกเลยร้านเนี้ยสายเนื้อไม่ควรพลาด มีเนื้อให้เลือกมากมาย ดูจากในตู้ได้เลย ไม่ว่าจะสายปิ้งหรือสายต้มร้านก็มีให้เลือกทั้งสองแบบเลย ใครสะดวกแบบไหนก็จัดไปเลยนะ Drunken มาทั้งทีก็จัดชุดเนื้อชุดใหญ่ กับน้ำลำไยมาได้เลย
ต้องมีเว้ย
ไปชมกันว่ากินปิ้งย่างสไตล์ Drunken เป็นยังไง ไปกัน
โอ้ยไม่เอากล้องกูไม่เอาเขิน
แล้วทำไปเล่นกัน ใช่เออจัดเลย แต่ อะไรวะ เล่นกล้องเองไอ้เหี้ยเป็นผู้ชาย
ไม่ต้องสั่ง
เออตัดเขาหามุมเราไม่ได้ถ่ายมุมเราไงเราถ่ายสองคนเนี้ย
ทำงานเป็น เอาไหมเมื่อกี้ไม่ได้เลยอ่ะ เมื่อกี้ภาพไม่ได้
ทั้งหมดอ่ะ
การไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่บอสเลยคิดว่าโอเคตอนแรกแม่บอสจะเอาหน้าเพราะก็ยอมแหละ แม่บอสจะเอาหน้าแต่บอสคิดว่าเฮีย
500,000นี่สร้างได้หลังเลย
ใช่ มันไม่ใช่เราไม่ชอบพี่ บอสเลยบอกว่าเออบอสเขาวัดป่านะ ยังไงก็วัดป่าแล้วก็เอาเงิน2-3 แสนอะไป ทำ ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่ได้หรอก
ไม่ไอเรื่อง
แล้วเดี๋ยว
เสียงใช้ไม่ได้
อาร์มแบกมึงใช่ไหม
ไอเว้ย
ไออาร์มแบกมึงใช่ไหมวันนั้นนะ
ใช่พี่อาร์มแบก
ใช่ไหม
ใช่
เออ
แบกคออะ
แบกคอ
ไอ้ปั้นยาวขึ้นคอเลยไหม
ใครวะ
อ๋อ
เอาพี่ไปถึงไม่หายป่วยเลยไม่มีอาการเลย
แต่อ้อนเมียไม่เคยเห็นมุมนี้ของมันเหมือนกันนะ
เขาเป็นทาสแมว
ไอ้ผมป่วยจริง
ป่วยทาสแมว
เมื่อวานใครขึ้นมาถามเลยกลับบ้านมา
แม่ ง
เมากลับบ้านมาติดไข้ขึ้นด้วยเมื่อวานอ่ะ
ก็เพราะเมาไง
นะ
ก็เพราะเมา
แล้วถ้ามีเพื่อนอ่ะ
เออ
เฮ้ย อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
เกี่ยวกันชอบ
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
เอาเหรอ ไม่มีใครพูดได้เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ ผมดูอยู่ตรงเลย
ผมโดนอีกแล้วนะครับเนี่ย แพงไม่ไหว
ไม่เอาเดี๋ยว
ตกลงยังไงตกลงไม่จะตัดต่อถ้าไม่ตัดพี่ตัดเองก็ได้
ไม่จริงๆอ่ะ
ไม่
ไม่จริงๆอ่ะเราไม่ต้อง
อย่าเพิ่งจัดอย่าเพิ่งรีบ
ไม่เราไม่ต้องเอาสเปคตีเราไม่ต้องขี่เร็วขนาดนั้น
ไม่เราพูดกันก็ได้นะ
รอ
ไม่ผมว่า
บอสอะ
เพราะว่ามันถ้าจริงจริงๆนะควรจะทำอย่างนั้น
ควรจะทำอย่างนั้น
ผมก็ถึงบอกว่าถ้าใครสนใจแก้วเสื้อผมจะรับมา
ไม่
แล้วก็
เราจะได้เอาไปเราจะเอาไปใช้จากตรงนั้น
เดี๋ยว
เงินทุกบาททุกตังค์ที่ได้มาก็คือเราเข้ากองกลางหมด
เราไม่
เดี๋ยวเรา
ครับฮัลโหลพี่อาร์พี่
ไม่เดี๋ยวเรา
มันก็โอเคนะ
ราคามาแล้ว
กูบอกใครไว้เหี้ย
ไม่แต่เสื้อเราจะเอาผ้าไปดีกว่าพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ผ้าเราจะเอาแบบนี้เหรอ
อย่างนี้ก็โอเคแล้วนะ
คือจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมผ้า
ไม่แต่บอสรอสิ้นปีพี่ ตอนนี้บอสสู้ราคาไม่ไหว
แต่มีคนอยากได้
ไม่เดี๋ยวเอาเรื่องเสื้อก่อนดีกว่า
ใช่ที่บอสเอาอ่ะ
มินิ
มินิสาม ราคาไม่
ไม่แต่ว่าเสื้อ ซื้อราคาปลีกไหมพี่เราอ่ะมันมีราคา ลองถ่ายเร็วนี้ผมว่า
ช่วยยืด
เดี๋ยวมันลองถ่ายตอนนี้
ได้
เต้นได้ด้วย
ได้ ดื่มกาแฟเก็บฉันอีกสักแก้วหนึ่ง รออีกนิด Netflix อีกสักเรื่องหนึ่งแค่
แค่เราสบายอยากให้เก็บนาฬิกาได้ช้า
เธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานมาหรือยังเธอจะเธอหรือยังอยากจะใช้ชีวิตกัน อยาก
อยากจะเธอชั่ว
ได้ไหม
เธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไปฝนยังไม่ซาไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม เธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยลาเธอได้ไหม เธอเข้าแล้วไม่อยากให้ไป
เดี๋ยวเราก็จะกลับ
ได้จัดเลย
ได้แล้ว
ไม่ไหว ฝน
ไม่สนแล้ว ตอนนี้ไม่สนใจแล้ว
เดี๋ยวไม่สบายอยู่กันไหม เธอไม่ไหว ก็จะได้ไหม ไม่ซากลับไปเดี๋ยว ได้ไหม
เชื่อแฟนมันตายวะ
เหี้ยคนใหญ่
อ๋อแล้วเขาก็เลยเข้าใจว่าแฟนตายอย่างเงี้ยเหรอ
พี่ ใช่เขาก็จะไปตาย
แล้วไม่ทำหน้าด้วย
เออเอา
แฟนผม
ก็ตายอ่ะไอ้เหี้ย
ลบความตายมา
แต่ว่าที่ไม่แบบจริงจังเลยอ๋อ
แล้วมันพูดจริงจังพูดจริงจังเลย
แล้วแบบว่าคนเมาอ่ะมันแบบ มันจริงอยู่แล้วอ่ะแต่โอ๊ยคนนี้มันไม่จริงนี่ว่ะ
ใช่ อ๋อเวลาอยู่คนเดียวบอกเมียตายอย่างเงี้ยเหรอเฮีย
เหี้ย เหี้ยเกิน
เนี่ยเลิกยกกล้องกันนะ ไอ้เหี้ยเล่นกูเล่นไม่ได้นะ
เออ
รัก
ยังไงบ้าง
ก็รักอ่ะ ก็ รักทุกๆคน พี่แดนพี่แดนก็รักแหละรักนะ
อ่า
ภาษาอีก
นิ่มก็รักพี่เบสพี่อาร์มโอ้รักทุกคน
อ่า
อันนี้เดี๋ยวหอมแก้มไปดู
อ่า
หอมแก้ม
อ่า
นะ เฮ้ย พี่แนน ดูพี่บอยดิ
จูบปากเลยดีกว่าจูบปาก
อะไร
ทีนึง
เลยจูบปากเลย
จะไปด้วยจะไปด้วย
ไม่เอา
ดีกว่า
โอ
จูบปากเลย้
อะไร
บอลตรงนั้นจุดใจ
จะไปดูได้อยากรู้จะไปดูได้อยาก
เออจูบปากเลย
ก็เนี่ยบอล
รู้
มึงทำอะไรกูไม่เอา
หอมแก้มทีนึง
ไม่เอา
ความรักไง
ไม่เอา
เขาอยากเห็นเห็นปะ
เอออยากเห็น
อยาก
อยากเห็น
อยากเห็น
เห็นไหม
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
เออเห็นอยากเห็น
ไม่อยากเห็นไหม
เห็นเห็นเออ
อ่ะ เรื่องหนึ่ง
มีกล้องด้วยนะ
ทีเดียว มาหอมแก้มไม่จูบปากเฮีย แก้มเฮ้ย
จูบปากเลยมา
ไม่เอา
เอาเหี้ย
เฮีย เฮียหอมแก้มพอ นี่เดี๋ยวหอมแก้มไปดูนี่อยากเห็นเปล่า
อยากเห็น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 
อยากเห็นไหม วายเห็นไหม พี่แนนอยากเห็นบอลไหมครับ อยากเห็นมา
อะไร
เร็วหอมแก้มไปดู
หอมอะไรกูไอ้เหี้ย
เร็ว พี่ตบพี่แก่สุดอะ
มาจูบปากมา
ไม่เอาเที่ยวแก้มพอเที่ยวกูจะอ้วกไอ้สัส ไม่เอาหอมแก้มพอ มา
อะไร
เดี๋ยวนึง เฮ้ยทีเดียวทีเดียวพี่บอย เฮ้ย
หวานเจี๊ย
ขนลุกขนลุก
บ โอ้ยน้ำลายไหลเลย
โอ้ยกูเปรี้ยมว่ะไอ้เหี้ย
หวานเจี๊ยบ
พี่อาร์มไม่ก็คืน
ไม่มีกล้องไม่มีกล้อง
พี่เบส
อย่าไปมากูได้เลย
โอ๊ยขนลุกขนลุก
ไอ้เหี้ย
เอาเหรอ
ไปข่มขืนกู
หวานเจี๊ยบ
ไอ้เหี้ย
หวานเจี๊ยบ
ไปข่มขืนกู
หวานเจี๊ยบ
เหี้ย
หวานเจี๊ยบ
หลายรอบไม่สัตว์ เหี้ยดู
อ่ะกูลากลิ้นด้วยอ่ะ
แก้วนั้นพี่
เอ้ย
แหมผมแหม
เชี่ยขอลองนะพี่ ถ้าจุบปากบอสอะอย่าอ้วกใส่นะ ไอ้เหี้ยมันอ้วกกลับนะ
แต่ลิ้นมันน่าอยู่มาไปดิ
ไอ้สัตว์แต่เขากองดีแล้ว เอาให้หมดแก้ว
ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าวันนี้เราไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์มา เนื่องจากเรารู้ตัวว่าวันนี้เราดื่มหนักกันแน่นอน แต่มันก็หนักเกินกว่าที่เราคิดซะอีก ดูสภาพบอสน้องรักผมได้เลย แต่ไม่เป็นไร แท็กซี่แกร็บก็มีเพื่อความปลอดภัย และไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน กลับแท็กซี่ดีกว่าเนอะ ขอฝากติดตามพวกเราไว้ด้วย Drunken Rider รอบหน้าพวกเราจะไปดื่มกันร้านไหน รอชมกันได้เลย
หวานเจี๊ยบ